สบายดีแล้วก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องดีมด้าสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว วันนี้น้องดีมมาก็สิไปเอาหมักเดือยหมักเดือผมหมักเดือยวะ
เดือเดือ
หมักเดือเนาะให้งัวกิน ว่างัวสิชอบขนาดไหนคืออันที่น้องดิมย่างผ่านอันมื้อเช้านี่เนาะที่น้องดิมไปเฮ็ดคลิปตัว บรรยากาศยามเช้าเนาะหมักเดือยมากนั่นแหละน้องดิมสิไปให้งัวกินเบิ่งว่าจะอัน มักหลายหรือว่าบ่มักเนาะไปสนั้นคนไปกันเลย นี่ตอนนี้ก็ออกเฮ้ยพ่อพ่อสิพาไปเอามักเดือยใส่
ง่วงง่วงทางหวาน
อ๋อต้นคือตัวเก่าแต่ไปเอาอยู่บนไม้ซื้อมาแล้วนี่ทุกคนวันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะนี่ฝั่งนั้นที่เราจะไปเอามักเดือยเนาะเดือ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 ยตลอดเดือนะมักเดือค่ะทุกคนเอารู้จักมอดจอย นี่ โอเคทุกคนตอนนี้น้องดีมก็มาฮอดสวนที่สิเอามักเดือยเนาะมักเดือ ตอนนี้ก็มองหาอยู่นะทุกคนว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งแล้วสิมา ให้ทุกคนได้ดูชมอีกครั้งนะคะ นี่ทุกคนมาถึงแล้วนะคะ นี่ต้นมักเดือเนาะเต็มเลยป้านี่พอแล้วปิดเอานี่พอแล้วสวัสดีค่ะทุกคน นี่ <laughs> มื้อนี้เอาเป่ามาสองเป่าแล้วก็ถงถงหนึงเนาะนี่มักเดือก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เลยน้องดีมก็ดึงเลยอึด <laughs> พอดีอย่างอย่างเยอะนะคะทุกคน ถ้าติดส่งติดเสื้อนี่โอ้ซักยากสุดแหละถ้ายางติดมือนี่ก็ล้างออกยากนะทุกคนนี่ ต้นนี้อันสิล้มแต่มื้อวานมื้อซืนแล้วทุกคนเนาะนี่หมากก็เริ่มแห้วละแต่งัวสิกินหรือไม่กินก็ติดตามชมกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บให้ได้เต็มสองเป่ากับหนึ่งถุง นี่น้องดีมเก็บอึดแบบจีออกแบบอันหยาบๆเด้เนาะทุกคนเนาะอืมแบบหน่วยก็งามงามงัวน่าจะชอบนะคะทุกคน นี่
แม่ไว้ให้มา
น้องดีมก็อึดอึด พอแล้วจับโทรศัพท์ให้เนาะถ่ายให้น้องดีมนี่ นี่ทุกคน น้องดีมเอาเป๋าหนึ่งเนาะให้พอแล้วเอาเป๋าหนึ่ง
กระเป๋าลูก
นี่ โอ้พอดีทุกคนแบบ อย่างหลายโพดเดี๋ยวถุงมือก็พอแล้วถุงมือพอแล้วก็ ขาดแดเนาะทุกคนเนาะก็อย่าพอแต่ บ่ให้ถูกอย่างหลายเนาะ อืมใส่เลย นี่ ขาดหมดทุกดิ้วเลยทุกคน <laughs> อืม อย่าไป ต่อตึ๊ด ตึ๊ด นี่ค่ะทุกคนตอนนี้แบบบรรยากาศแบบ ตอนค่ายแลงทุกคนเนาะ อืมตอนค่ายแรงๆ อืม นี่ค่ะทุกคนแบบหมากก็จะออกแบบ หน่วยเป็นสีเขียว แล้วก็ เป็นง่าแบบยาวๆลงเลยเนาะอิงตามตัวสั้นตัวยาว บางตัวก็เป็นแบบสั้นๆ บางตัวก็เป็นแบบเครือยาวๆเลยเนาะ นี่ เก็บเพลินเลยทุกคน หลายแท้หลายว่าเต็มต้นเลยเนาะนี่ พ่อน้องดีมว่ามีชนิดที่กินได้เด้อเนาะมักเดือย แบบที่ชนิดที่กินได้แล้วก็กินบ่ได้เนาะ แต่น้องดีมก็ไม่เคยกิน อันชนิดที่ว่ากินได้เนาะ รสชาติเป็นยังรสชาติเป็นยังไงน้องดีมก็ไม่รู้ ตัวนี้มันจะกินไม่ได้ค่ะทุกคน มีแต่ตัววัวกินเท่านั้นค่ะ แบบดึงยากยาก <laughs> นี่ ถุงมือฟากหนึ่งเนาะ อึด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 โอ้ดึงยาก นี่ ชะ นี่เครือยาวๆตัวนี้นะ <laughs> โอเคทุกคนไปไปเจอกันตอนที่น้องดีม อ่า เก็บมักเดือยได้เต็มสองเป๋ากับ หนึ่งถุงนะคะ ทุกคนไปกันเลย
นั่นเด้อ
นี่ทุกคนขนาดนี้ก็เต็ม เป๋าแล้วนะคะนี่ เต็มเป๋าเลย จงไว้บนมัดเนาะนั่นเนาะนี่สองเป๋ากับอีกหนึ่งถุง <laughs> นั่นก็สิแม่นผักเนาะผักที่อันสิไปให้แม่ลวก ชื่อผักหั้นจะแม่น อันชื่อผักห่มเมืองเนาะทุกคน นี่ อันนี้สิแม่นมักเดื่อที่ไม่เป็นกินเป็นกินแต่สำหรับงัวหรือว่าตัวสัตว์เนาะ
กินไม่ได้
แล้วก็คนกินไม่ได้จะมีอีกชนิดหนึ่งน้องดีมก็ไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าเคยเห็นน้องดีมก็ไม่รู้ เพราะว่าน้องดีมก็จื้อว่าบ่เคยกินแล้วเนาะทุกคนน้องดีมก็สิยกอึดแบกขึ้นรถ เบิ่งเอาสิเอาร่อนบ่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อึด นี่ขึ้นเสย นี่พอ <laughs> ตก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  <laughs> เอาร่อนอยู่เนาะทุกคน แต่หัก อันเอาบ่ได้ สรุปเอาถุงน้อยๆนี่พอ อันสองเป่าหันให้พ่อเอา <laughs> นี่ นี่ทุกคนพอแล้วยกไปเลย ยกแล้วก็หามน้องดีมันอันนึง เป็นถุงพายเนาะ ไปทุกคน เดินทางกันเลยค่ะ <laughs> นี่น้องดีมเนาะ ตอนนี้ก็สิข้ามหัวนะคะทุกคน ดูมือเปื้อนหมดเลย น่าจะล้างออกยากนะคะ <laughs> นี่ ถุงมือคุณพ่อ ขาดหมดเลย อันกันเปื้อนหน่อยนึงเนาะทุกคน ปกนี่ ปกติสิเต็มแต่กะ ถุงมือคุณพ่อป้องกันนิดนึง โอเคป่ะน้องดีมสิรอดไปเลย เป่าพ่อน้องดีมสิเอาไปไว้ฝากพลแล้วเนาะ รถจอดไว้ฝากนั้น จังได๋ก็สิยกขึ้นรถแล้วก็เอาเมือไป ไปทุกคน เดินทางไป เอามักเดือให้ตัวงัวเลยว่าตัวงัวจะ ชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะทุกคน นี่ทุกคนท้องฟ้าสวยงามมากนี่ เป็น อันตอนค้ายแรงๆเนาะ ตะเวนก็สิตกดิน เฟื่องหรือว่าเป็นเมฆก็ สีสวยมากทุกคน แบบเป็นสีแบบออกเหลื่อมๆนี่ แถวนี้เพิ่นมันสิปลูกหญ้าเนาะ ปลูกหญ้าพันธุ์ไว้ให้ตัวงัวกินนะคะทุกคน นี่ทุกคนดูสภาพรถที่จะไปเต็มอันสองฝั่งเลยค่ะ นี่น้องดีมนั่งนิดเดียวนะคะทุกคน <laughs> มากับคุณพ่อสองคน ถ้าน้องด้ามา น้องด้าจะได้ขึ้นคอพ่อแล้วเลย <laughs> ไม่มีที่นั่ง ไปทุกคนไปกันเลย นี่พอแล้วก็สิขี่รถขึ้นมาได้บ่ เอาพอแล้วสู้ๆ เอานี่ เอาขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ มีเป่าหนึ่งข้างหลังเนาะ โอ้ขึ้นได้เสย นี่ โอเค นี่ขึ้นมาได้ ไปทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอ กันอยู่ที่อ่า คลังงัวเลยนะคะทุกคน นี่บรรยากาศแถวทุ่งนาค่ะสิประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ทุ่งนาเนาะ ตอนอันค่ายแรงๆตะเวนใกล้สิตกละ อืม ทางไปก็ สิประมาณนี้เนาะ โอเคทุกคนไปเจอกันที่คอกงัวกันเลย นี่ ตอนนี้ก็มาฮอด คอกงัวกันแล้ว ตัวงัวอยู่หั่นนะทุกคน ตอนนี้น้องดรีมสิเอิ้นตัวงัวละ ดำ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 แดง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  เวอร์เวอร์เวอร์จังได๋ ฮ้องตัวใดก็มาหมดเนาะทุกคนนี่เริ่มมาแล้วนะ
เรา
แดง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 
ตอนนี้น้อง
ตอนนี้อัน
โอ้
งัวที่ชื่อคำแพงตอนที่น้องดรีมไปตั้งชื่อให้เนาะ
ทุกคน
ตอนนี้หันมีน้องแล้วชื่อแสง แสง แสงดาวนั่นเองทุกคน
เรื่องดวงดาว
เพราะว่ามีดวงดาวดวงเดือนเนาะ ก็เลยตั้งว่าแสงดาว เพราะว่า ตัวแบบสิออกแบบงามๆนะทุกคน แบบสิคล้ายคือตัวแม่แหละ นี่เริ่มมากันแล้ว พอแล้วเอามักเดือ เดือมาเป็นถุงแล้วก็เป่าเป่านึ่งเนาะ นะคะทุกคน ย้ายไปเลย เป็นใช้เป็นจุดเป็นจุดเนาะ เพื่อแบบไม่ให้งัวอ่าญาติหรือว่าทะเลาะกันนะคะทุกคนนี่
แย่งกัน
นี่ไม่ให้แย่งกันนะคะ นี่พอแล้วให้เป็นจุดเป็นจุด งัวมาทำรังก็เล่นมาละทุกคน มารอดูกันว่าตัวงัวจะกิน
อืม
หมดไหมหรือว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะทุกคน เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วเพิ่น เอาอันนี้มาให้ตัวงัวกินก็ กินดีมากนะคะ นี่เมื่อตัวงัวกิน ว้ายจะจูบกันแล้ว นี่ อืม ที่ทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มสิบ่เห็นตะเวนแล้วเนาะ <laughs> ตะเวนใกล้สิลงละ อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมารอดูด้วยกันเลยว่าตัวงัวของน้องดรีมจะกินหมดไหมหมักเดือยนะคะ นี่ พอ พอแล้วก็ไปเบิ่ง ตัวงัวกินหมักเดือเนาะว่า อร่อยขนาดไหน เบิ่งน้องดรีมเห็นตัวงัว กินเป็นแบบท่าทีเนาะก็ โอ้อยากกินนำเลยทุกคน <laughs> แต่เสียดายเนาะแบบ อันตัวเป็นกินหันพัดน้องดรีมบ่ฮู้เนาะว่าเป็นหมากอะไรเนาะ ฮู้แต่ตัวที่กินบ่ได้นะคะทุกคนนี่ อืม แซ่บบ่งัว แดงแซ่บบ่แดง
เลยนะคะ
<laughs> อร่อยไหมคะตัว งัว น้องดรีมอยากไปกินด้วยจัง แต่น้องดรีมกลัวคันลิ้น <laughs> นี่ สิเป็นแม่ลูกกันยืนเฮียงกันเลยนะคะทุกคน อืม ดูน่าจะอร่อยนะคะ พอแล้ว
ไม่รู้ตัว
อ่า พอแล้วหันเลาะขูดเห็บตัวงัวออกแล้วทุกคนเนาะ <laughs> แต่ตัวนี้แห่ตัวตัวดำๆนี่ ตัวเป็นตัวแม่แห่
อืมแสงดาว
แม่ของแสงดาวนะคะทุกคน แบบว่าแห่แบบไม่ให้จับเลย เห็บจนเต็มหลังเลยทุกคน เอาออกบ่ได้ มื้อหน้าสิได้อันซอกเสือกบ่เนาะ มามัดแล้วค่อยใจเห็บออกนี่ทุกคน ตัวสีดำๆตัวเวอร์ตัวนั้นเป็นผู้ตัวนั้นเป็นตัวแม่ ดำคือกันเลย นี่ค่ะทุกคน อันนี้สิเป็นบ่อนที่งัวกินน้ำเนาะเป็นคุตั้งไว้ นี่ ก็สิประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้กินแบบแซ่บซอยขนาดทุกคน แบบอร่อยมากนี่ กินเอากินเอา โอ้ น้องดีไปกินด้วยสิ <laughs> ยังบ่แล้ว นี่ โอ้ตัวงัวไปกินอยู่บนนั้นจุ่มกันเลย อืม อร่อยไหมคะ ทุกคนน้องดิมอยากให้งัวเว้าเป็นเว้ยสูตรถามแบบ อร่อยไหมแซ่บไหม อร่อยค่ะ โอ้พอดีเลย <laughs> นี่ทุกคน ฟ้าลมพัดมาเย็นวอยๆเนาะ ทั้งหนาว นี่
หืม
อร่อยไหมคะ
เหี่ยว เหี่ยว
อร่อยไหมอร่อยไหม
เหี่ยว ล้างเลยเด้อล้างบอกเลยเด้อล้างเลย
ให้น้องดีมกินด้วยนะ
ลุกเลย ปื๊ดคอยเด้อ่
<laughs> นี น้องด้าเอาน้องอยู่เรือนนะคะทุกคน
ไม่ไม่รับตา
แบบเอาน้องดี้อยู่เรือน น้องดีมกับคุณพ่อเอาหมัก
เออไปไม่รับ
เดือยมาให้ตัวงัวกินนะคะ
ขึ้นไม่รับเลย
เพราะว่า ถ้าเอาน้องด้าไปแล้วรถสิบ่มีบ่อนนั่งเนาะ <laughs> ก็เลยน้องดีมกับคุณพ่อไปสองคนค่ะ ไปทุกคนไปเจอกันตอนงัวแบบ กินแบบ อันใกล้สิหมดแล้วเนาะว่าสิหมดหรือบ่หมดน้องดีมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะทุกคนเพราะน้องดีมต่อสู้สิใจเห็บให้ตัวน้อยๆเนาะ เห็บหลายหลาย บ่บ่ยอมอันให้ใจเพราะน้องดีมแบบก็เลยจับขาเนาะนี่ เด็ดออกเด็ดออกไปทุกคนไปเจอกันตอนงัวกินแบบใกล้จะหมดกันเลย นี่ทุกคนถัดมาระยะหนึ่งเนาะป้า ไม่เห็นหมักเดือยเลยค่ะทุกคน ตัวงัวชอบมากนี่ <laughs> ชอบมากเลยค่ะทุกคน แบบว่า หมดเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเอาหมักเดือยให้ตัวงัว โอเคทุกคนจบคลิปนี้น้องดีมกับน้องเอ้ยก็น้องดีมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดรีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ตึงหัวกะกินแบบอร่อยมาก นี่ โอ้เลียกันอีก บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย